นโปเลียน โบนาปาร์ต ผู้ที่สถาปนาจักรวรรดิที่เกรียงไกร ครอบคลุมพื้นที่จากคาบสมุทรไอบีเรีย ที่ซึ่งในปัจจุบันคือที่ตั้งของสเปนและโปรตุเกส ไปจนถึงกรุงมอสโกของรัสเซีย ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด เขาถูกพูดเปรียบเทียบในการโปรโมทภาพยนตร์เกียรติประวัติจักรพรรดินโปเลียน โดยที่เล่าถึงการขึ้นสู่บัลลังก์จักรพรรดิของนโปเลียนของผู้กำกับริดลีย์ สกอตต์ ซึ่งผู้กำกับคนนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเปรียบนโปเลียนเหมือนอดอล์ฟฮิตเลอร์ แล้วเขาก็พูดต่อค่ะว่า listen นโปเลียนได้ทำเรื่องแย่ๆเอาไว้เยอะมาก หลังจากนั้นก็มีคำวิจารณ์ออกมาเยอะแยะมากมายไปหมด โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศส จากคำสัมภาษณ์ของผู้กำกับ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันคะ ลองฟังน้ำแล้วคิดตามกันไปก็ได้ค่ะ น้ำขอเกริ่นให้ฟังก่อนว่า นโปเลียนเป็นผู้บัญชาการทหารที่ปราดเปรื่องมากๆ เขายึดอำนาจในปี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ในช่วงที่การเมืองฝรั่งเศสสั่นคลอน โดยภายหลังการปฏิวัติฝรั่งเศส กลุ่มผู้ชื่นชอบนโปเลียนมองว่าเขาเป็นผู้สร้างให้ฝรั่งเศสเข้าสู่ระบบคุณธรรมนิยมมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา จากระบบในอดีตก่อนช่วงการปฏิวัติ นโปเลียนรวมศูนย์การบริหารงานแผ่นดิน ปรับโครงสร้างระบบธนาคาร ยกเครื่องการศึกษา และบังคับใช้ประมวลกฎหมายนโปเลียน ที่เปลี่ยนแปลงระบบกฎหมายครั้งใหญ่ในตอนนั้น รวมถึงกลายเป็นแม่แบบของกฎหมายสำหรับอีกหลายประเทศอีกด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เขาก็ก่อสงครามนองเลือดไปทั่วยุโรป และสถาปนาจักรวรรดิอันเกรียงไกร ที่ครอบคลุมพื้นที่คาบสมุทรไอบีเรีย ไปถึงกรุงมอสโกในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด ในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง ค่ะ พื้นที่เดียวในยุโรปที่ไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของนโปเลียน ทั้งการควบคุมโดยตรง ผ่านรัฐที่เขาอยู่เบื้องหลัง หรือผ่านพันธมิตรของเขา ก็คือสหราชอาณาจักร โปรตุเกส สวีเดน และอาณาจักรออตโตมันค่ะ แต่ในที่สุดค่ะ นโปเลียนถูกกำราบลงในปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า โดยพันธมิตร นำโดยสหราชอาณาจักร ในยุทธการวอเตอร์ลู เขาถูกเนรเทศไปอยู่เกาะที่ห่างไกลทางตอนใต้ของอังกฤษ ซึ่งเขาเสียชีวิตที่นั่นนะคะทุกคน สามารถตามหาอ่านประวัติในตอนถูกเนรเทศได้ค่ะ มีตีพิมพ์ไว้ Memorial of Saint Helena Island ค่ะ ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ แล้วเมื่อลองนำเรื่องราวที่น้ำเล่าไปเกี่ยวกับนโปเลียน ทุกคนลองคิดดูสิคะว่า สงครามนองเลือดที่นโปเลียนเป็นคนตัดสินใจ สามารถเปรียบเทียบความโหดร้ายกับสงครามของฮิตเลอร์ได้หรือไม่ น้ำจะกล่าวถึงข้อมูลความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นข้อๆให้ทุกคนได้ร่วมคิดตามกันไปนะคะ อย่างแรกเลยคือฟิลิป ดอยเออร์ ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งนิวคาสเซิลในออสเตรเลีย และเป็นผู้เขียนอัตชีวประวัติความยาวสามเล่มของนโปเลียน เขาไม่คิดเหมือนริดลีย์ สกอตต์ค่ะ เขาบอกว่านโปเลียนอาจมีความเอ็นเอียงไปในทางการเป็นทรราช แต่เขาไม่เหมือนฮิตเลอร์
หรือสตาลิน
ที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยม กดขี่ประชาชนของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม และเป็นสาเหตุให้ผู้คนนับล้านต้องตาย การถกเถียงของประชาชนชาวฝรั่งเศส พวกเขาบอกว่านโปเลียนก็ก่อสงคราม ซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นสงครามที่จำเป็นหรือไม่ เพราะทำให้ผู้คนหลากหลายล้านคนต้องเสียชีวิตจากผลของสงคราม นักข่าวชาวฝรั่งเศสบอกว่า ไม่เห็นด้วยที่เปรียบเทียบนโปเลียนกับฮิตเลอร์ เพราะเขาไม่มีค่ายกักกัน และไม่ได้สังหารหมู่กลุ่มชาติพันธุ์ เขามีจิตใจที่ล้ำเลิศ เป็นผู้กระตุ้นให้เกิดระบบกฎหมายและสถาบันต่างๆ ที่เรายังใช้อยู่ในปัจจุบัน นำยกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือการตั้งแบงก์ชาติ เพื่อความเสมอภาคทางภาษี หรือการทำงานระบบสาธารณะให้อยู่ภายใต้ระบบราชการที่ได้รับเงินเดือนจากรัฐ รวมไปถึงระบบโรงเรียนรัฐ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ชาลส์ เอสเดล ศาสตราจารย์เกียรติคุณด้านประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งลิเวอร์พูล และผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับนโปเลียนหลายเล่ม รวมถึงสงครามนโปเลียนประวัติศาสตร์สากล ปี หนึ่งแปดศูนย์สาม ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า เขาให้ความเห็นกับประเด็นนี้ว่า เขามองนโปเลียนเป็นแม่ทัพ และบอกว่าชายที่ขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานส่วนตัว เป็นคนที่โหดเหี้ยม เป็นชายที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนว่า เขาจำเป็นต้องสร้างฝรั่งเศสให้เป็นอย่างไร และต้องสร้างยุโรปแบบไหน เพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรสงครามของเขา และการจะไปคิดว่าเขาเป็นผู้กู้อิสรภาพ ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นั่นล้วนเป็นเรื่องของตำนานนโปเลียนที่ถูกสร้างขึ้นค่ะ เขายังบอกอีกนะคะว่านโปเลียนทำเหมือนมันไม่ใช่ความผิดของฝรั่งเศสที่ก่อสงครามกับอังกฤษ แต่ว่าถึงเขาจะพูดอย่างนั้นมาทั้งหมดนะคะ เขาก็ยังคงไม่เห็นด้วยที่จะนำนโปเลียนไปเปรียบเทียบกับฮิตเลอร์ เขาให้เหตุผลว่าแม้นโปเลียนจะทำผิดพลาดมาหลายครั้งหลายเรื่อง และยังถือว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจคนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้มีอุดมคติเหยียดเชื้อชาติเหมือนระบอบนาซี และไม่ได้มีความผิดฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือสังหารหมู่ ซึ่งผลสรุปมันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะทุกคน ความคิดเห็นมันมีหลายแบบแตกต่างกันออกไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาแชร์กันดูนะคะ